ใกล้จะถึงเวลารับเครื่อง S25 กันแล้วตรวจเช็คเครื่องยังไงบ้างอันดับแรกเวลาแกะกล่องออกมาในส่วนของรอบตัวเครื่องว่ามีริ้วรอยหรือเปล่าในกล้องมีฝุ่นหรือเปล่า
ต้อง อัน เช็ค หรือ
ถ้ามี defect เนี่ยก็สามารถขอเปลี่ยนได้แสงสว่างหน้าจอให้สุดหน้าที่มีพื้นหลังสีขาวเพื่อหา
เปิด เข้า
dead pixel มีจุดดับบนหน้าจอหรือเปล่านั้นก็ขอเชื่อมต่อ
ว่า จาก
Wi-Fi ที่ศูนย์บริการ login แล้วเปิดเข้าเครื่องให้เรียบร้อยมีแอปที่ชื่อว่า
ล็อก ก็จะ
Member มือถือ
บน
Samsung จะติดตั้งมาให้เรานะมาแล้วที่เมนูความช่วยเหลือฟีเจอร์ที่ชื่อว่าการวิเคราะห์โทรศัพท์แค่ปุ่มเดียวทำการเช็คให้เราทั้งหมด
เข้า จะมี กด ก็จะ
24 รายการเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดแล้วว่าผู้หญิงเนี่ยก็เช็คได้สบายเลยบางขั้นตอนเนี่ยอาจจะต้องลงมือทำเองนะทุกคนเช่นการเช็คเซ็นเซอร์หรือปุ่มต่างๆทำไปเรื่อยๆจนครบเลยนะทุกคนเราให้ทำแบบนี้เพราะว่าเราลองกดแบบง่ายก็คือดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมการเช็คตัวเครื่องแบบทั่วไปเนี่ยไม่สามารถทำได้นะทุกคนบน
เรา เรา ซึ่งใน ที่ เพราะว่า ที่เป็น แต่
S24 เนี่ยสามารถทำได้ปกติเลยอันนี้คืองงมากฉะนั้นแล้ววิธีนี้ไม่ต้องสนใจนะ
เพราะ
เสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นเช็คมาให้แบบนี้เลยว่าอันไหนมีการตรวจผ่านแล้ว EP หน้าจะมาสอนวิธีการ
อี
backup เพื่อเตรียมตัวไปศูนย์บริการ